สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายแฟนคลับ FC ครับ วันนี้วันที่ 28 ทีมงานเรามีอะไรกันที่สำนักงานเพชรลำเพลินนะครับ ตอนนี้น้องๆแดนเซอร์ ทีมงานหมอลำเต็มรถเลย เต็มเวทีเลยครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิมีงานอีหยังนะครับ วันที่ 28 พี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันเบิ่งนะครับ วันที่ 28 นะครับ วันนี้ตามที่กำหนดไว้ตามที่คาดไว้นะครับ ผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารเพิ่นสิพาเฮ็ดหยังนะครับ พี่น้อง เทิงเวทีน้องๆกำลังซ้อมกำลังอันนี้กันอยู่นะครับ อ๋อ ลุงตู่สวัสดีครับ อ๋อ ลืมลูกพี่ออก ไปหาลูกพี่ออกก่อน พี่พงศธร พี่พงศธรเพิ่นฝากเงินมาให้เสี่ยออก มาลัยมื้อเปิดวง เพิ่นว่าสมทบมาลัยเปิดวงเสี่ยออกว่าซั่นว่า พี่พงศธร 200 คะแนน
200 คะแนน ขอบคุณครับ
โอเคครับ พี่พงศธรนะครับ 200 คะแนนนะครับ เดี๋ยว กินหยังเกาะ
ก๋วยเตี๋ยวมื้อเปิดวงครับ
โอ้ ก๋วยเตี๋ยวมื้อเปิดวง 200 นี่
แม่นครับ
นึกว่ามันสิเก็บใส่บัญชีไว้ ปอบมึงเอ้ย มีแต่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว
โอ้ยเด้อ
เออ
ไปได้บ่นี่
เกี่ยว
ได้บ่
ขอบคุณครับพี่พงศธร ให้แล้วเด้อครับเด้อ เด้อ 200 คะแนน โตบ่ต้องเอาดอก
ครับ โตนำ โอ้
บ่เอา โตบ่ต้องเอาดอก เออ
เนาะ ตัวก็ดีใจดอก
ไปหาเอาแล้วเมียทหารปูน
เมียทหารเก่าอีกแล้ว
ไป
ครับผม
เดี๋ยวไปหาเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องนะครับ ขอบคุณนะครับพี่พงศธรนะครับนะ เพิ่นสมทบมาลัยมื้อเปิดวงให้จ่าออกนะครับ ห้วย รถบ้านเคลื่อนที่ตัวนี้ ป้าด สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม
รถบ้านเคลื่อนที่ครับ พระเอกบอม
ขนลำโพงมาซ้อมลำมื้อนี้ ป้าด ซ้อมอยู่ซุ้มเขียว
เออ ดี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  เพิ่นว่าให้มาซ้อมอยู่ซุ้มเขียวพุ่นล่ะ
แม่น ศิลปินมื้อนี้ครับ ซุ้มเขียว
เนาะ
แม่น
มา มา ขนลำโพงมาให้ซ้อมอยู่ซุ้มเขียวพะนะ
กินข้าวไปเอาหน่อย
ฮะ
กินข้าวไปเอา
กินแล้วอันพ่อลุง
แองกิน
ปิ้งตับไก่
เดี๋ยว โอ้ย กินปิ้งตับไก่ว่ามันเล็กน้อยเนาะเจ้า
แม่น เนาะ บ่มีแขว กินปิ้งตับไก่กับเด็กน้อยตัว เอ้า มายังสองเท่าเลย
สวัสดีครับ
มาแล้ว
โอ้ เอ้า มาแล้วติอาจารย์อุเทน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ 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 สวัสดีครับ
ปรึกษาเรื่องไอ้
ยังอยู่ครับ ยังอยู่
กลอนพญาขึ้น
กลอนพญา
กลอนพญาขึ้นโชว์ ว่าสิเอาแนวใดปีนี้
เอา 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 เพราะแต่มาฮอดที่อาจารย์อุเทนก็ดี
แต่มาฮอด
เอา นึกว่าสิบ่มาล่ะซั่นติ
เป็นไข่ โอ้
พี่น้องถามหาอยู่ไปไสเนาะ ซั่นดอก วันนี้ไปนำหมอลำซิ่งล่ะบ่ ซั่นดอกว่าบ่แม่นครับ โอ้ย พี่น้องสิมาอยู่ซั่นดอก แต่ว่าทันได้ฮอดยามมันซื่อว่า
ไข่นอนส้มสามมื้อ
โอ้
ผมได้ฟื้นพี่น้องครับ
เออ เอา สุขภาพร่างกายต้องมาก่อน
ดูครับ
เรื่องงานจั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง ให้สุขภาพฟื้นฟูซะก่อนเนาะ
คิดงานอยู่ตลอดเวลาครับ
อยู่กันไปเฮาคือเก่านี่ล่ะเนาะ อาจารย์ซ้อกะ
ครับ ปรึกษาเรื่องเฮาสิเอาพญาซอยขึ้นจังได โชว์ใหญ่เฮา นั่งคุยเริ่มต้นขึ้นจังได
คุยกันไป คุยกันไป
ไปแก้บทแก้บาทกัน
ครับ สิได้ซ้อมอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่าเทิงเวทีน้องๆ แดนเซอร์เพิ่น ลูกๆ แดนเซอร์เพิ่นก็สิซ้อมเนาะ ครับ เฮาก็มาซ้อมรำอยู่นี่ พระเอกบอมก็กำลังเอาเครื่องเสียงมาลงนะครับ เพราะว่าเราจะนัดกันมาซ้อมที่นี่แหละ กินข้าวละติ ที่แอด
เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้
เราเป็นฤาษีนี้ค่ะเลย
ว้าย
ไปทำงานมา
สวัสดีค่ะ
เอ้า กล้องมั่วไว้ทางนี้ ลูกสาวข่อยบังกล้องคือมั่ว กินข้าว
ข้าวเช้าค่ะ
ข้าวเช้าจ้า กับลูกสาวนะคะ อีกผู้หนึ่งอยู่ไสเลยเทิงหัน โอเค กินข้าวก่อนค่ะ นี่คือจอมยุทธ สวัสดีครับ โอ้ย กินข้าวกับเกาเหลาอ่ะ
สวัสดีครับ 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 มาครับ มา
ยายบ่มาเลยบ่ยาย
มา มามื้ออื่นครับสอดมื้ออื่น
มามื้ออื่น
ปัด มื้อนี้ไปเบิกเงินแล้ว ได้แล้ว
ได้แล้ว ไม่บ่ เราได้เงินหมื่นคือดี
ได้ก็บ่ยังดอก ลูกชายจองแล้ว
โอ้ยเนาะ
มีแนวต้องใส่ มาครับพี่น้อง เกาเหลาครับ
เออ เกาเหลาแม่ยายปวง
สวัสดีช่องไอ้ลอยนะ
ครับผมพระเอกหมิงครับ
นี่ครับ ครับผม
แม่ยายบัวเพิ่นว่าสิมาอยู่ เพิ่นไปเอาเงินอยู่ว่าซั่นซะ
เอาเงินมื้ออื่นสอดครับ มื้ออื่น
เอา
ซ้อมลำแล้วก็สิได้ลงไปเอามื้อนี้
จ้า ครับผม จ้า
ครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ เป็นจังได๋ เอ้ย เขาให้เล่นตลกมื้อนี้แนวใด เดี๋ยวจะคุยกันเนาะสเนาะ แต่ถ่ายคลิปแล้ววันจะคุยกัน เพราะว่าวันนี้วันที่ 28 เราจะมีอะไรทำกันยังไงนะครับ ตอนนี้เพิ่นลงในไลน์กลุ่มแล้วยังแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าหังบ่ทันได้ว่าสิเอาจังไดเรื่อง
ตอนนี้แฮ่นข้าวโพดก่อน
อ่ะเนาะ แฮ่นข้าวโพดก่อน โอ้ จะได้จังว่ากัน โอ้ โยโกเอนเตอร์เทนเมนต์ เพิ่นไลฟ์สดอยู่ โอ้ แม่ใหญ่หอย วันนี้มีผู้ใดเหมาบ่นี่ ยังไม่มีใครเหมาเนาะ เอา จัดกันไป อาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวยายปวง ยายหอยนะครับ โอ้ย แดดคักอีหลีเด้อพี่น้องมื้อนี้ เอา อยู่เต็นท์เขียว ซุ้มเขียวก็กำลังต่อเครื่อง สิได้ซ้อมลำกันอยู่นี่นะครับพี่น้อง แดดคักยังวะมื้อนี้ อ้อ ฟ้าก็มาแล้ว แดดแฮง แดดแฮงมื้อนี้ สวัสดีครับ ทีมนักดนตรีมันก็กำลังสิไปซ้อมกันนะครับ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่อาจารย์เอ้ย
ยังครับ ยัง
อ้าว ในครัว ในครัว ทีมนักดนตรี อ้าย พากันกินข้าวกินน้ำไปแล้วนักดนตรีเฮา
ยังครับ
โอ้ ซอยจุ ซอยจุ
ซอยจุ ซอยจุ
ซอยจุ เดี๋ยวสิพากันเฮ็ดแนวอุปกรณ์เล่นตลกอยู่กับลูกพี่ออก บ่ทันได้เฮ็ดอยู่เด้ มื้อนี้สิได้คุยกันอยู่นะครับ วอนรมจ้า โอ้ กินอะไรนะ กินมากเลย สวัสดีค่ะ
น้ำปั่น
ฮะ
น้ำปั่นค่ะ
น้ำปั่น น้ำจักรยานนี่บ่
ไม่ใช่ คนละนะ อันนั้น
บ่ กัน น้ำจักรยานตัวน้ำปั่น แดดหลายพี่น้องเอ้ย ส่วนห่มก่อน พุ้นนะลูกๆ น้องๆ กำลังเต็มอยู่เทิงเวทีพุ้นนะเพิ่น วันนี้มีกิจกรรมอะไรบนเวทีนะครับ วันที่ 28 ตามที่กำหนดไว้นะครับเนาะ เดี๋ยวจังใดพี่น้องมื้อแลงกะเข้ามาเบิ่งกันในกลุ่มนะครับ ในกลุ่มของหมอลำเพชรลำเพลินเฮานี่แหละนะครับ พี่น้องเนาะ จะได้กลับมาเบิ่งมาแย่งกันนะครับ ตอนนี้ทั้งเวทีก็ตั้งกองชุดตั้งหยังเรียบร้อยแล้วนะครับ น้องๆ ลูกๆ เอาแดนเซอร์ใหม่ว่าไง กินข้าวยังแดนเซอร์ใหม่อะ
ยังเลยค่ะ
ยังเลยเหรอ ทำไมไม่กินนะ
ไม่อยาก
โอ้ เต้นเมื่อยหลาย สู้ๆ น้องนิดนะครับ กำลังใจน้องนิดด้วยนะครับ โอ้ย ฮ้อนหลาย แดด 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 พี่น้องเอ้ย อะไรลูก อะไรครับ ปลา ปลา ว่าหยังปลา ปลา เอาปลาค่อติ โอ้ย มาสร้างว่า เอ้า สวัสดีค่ะ โอ้ แดนเซอร์มาใหม่หลายตัว สวัสดีค่ะ ยังเกาะ นีน่า
นีน่า อาร์สยาม ลุงลำเพลิน สวัสดีค่ะ
นีน่าวะนะ อะไรปลาขอ โอ้ มีปลาขอด้วยเหรอ
ปลาฉลาม
อ่ะ โอเค พี่น้อง คลิปนี้ก็ขออนุญาตเอาส่ำนี้แล้วครับผมนะครับ วันนี้ก็วันที่ 28 เราจะมีอะไรกันนะครับ เรามาดูกันที่ในกลุ่มเพชรลำเพลินนะครับ วันนี้จวดจ้าดฟาดบึ้มแน่นอนนะครับ เอ้า น้องตดกับน้องหมิว
เลี้ยงลูกค่ะ
ปิดท้ายคลิปให้หน่อย
ค่ะนะคะ วันนี้ก็อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจพวกเรานะคะ คลิปนี้ บ๊ายบาย
บาย